อืม ครับสวย
อ้าว เราอยู่ที่แหลมพรหมเทพ เขตตำบลราไวย์
ใช่
จังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกนะครับ ถ้าฟัง การขึ้นลงของพระอาทิตย์นะครับ ก็พื้นที่แหลมพรหมเทพก็เป็นจุดของพระอาทิตย์ตกนะครับ เดี๋ยวคุณเอกนะฮะคุณเอกจาก พะเยานะฮะจะเล่าให้เราฟังว่า มี อะไรนะ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของผู้คนที่ เดินทางมาเที่ยวชมนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เปิดประเทศแล้วก็เขตภูเก็ตก็เป็นเขตท่องเที่ยวนะฮะเป็นจังหวัดท่องเที่ยว ก็เพิ่งฟื้นตัวเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ เป็นวันเสาร์นะคุณเอก
ใช่ครับ
วันเสาร์ที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ 10 กันยานะครับ 2565
ครับ
คนเยอะมาก คนเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ช่วงตอนนี้เวลาประมาณ 18:02 น.นะครับ
ครับ
นี่ด้านหน้าของเราก็เป็นพระอาทิตย์กำลังจะลงใช่ไหม
ครับ เหลืออีกไม่กี่ นาทีพี่น่าจะประมาณคำนวณได้ประมาณสัก
อ่าฮะ
20 นาที
ครับ
น่าจะพระอาทิตย์น่าจะตกดินแล้ว
อืม
นะฮะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากพี่ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
มันมี อืม ครับ
โอ้นับได้นี่ก็เกือบพันกว่าคนนะฮะ
อือฮึ
ณจุดนี้
ครับ
นะฮะ
ต้นตาลนี้คงกับ เทศบาลคงเอามาปลูกใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> คงไม่ใช่เกิดเองนะ
อ่า
อ้าวแหลมพรหมเทพนี่มัน
นู่น
มีสาระยังไงบ้างครับ
แหลมพรหมเทพนี่ถือว่า
เนื้อหาสาระเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นจุดชมวิวในเรื่องของการดูพระอาทิตย์ตกดิน
ครับ
ที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นทุกคน
อืม
ต้องมาชม
อือฮึ
นะครับ ในเรื่องของวันพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าแหลมจ้าแหลมจ้านะฮะอันนี้แหลมจ้า
แหลมจ้า
ถ้าเป็นคนภูเก็ตเขาก็จะเรียกว่าแหลมจ้า
จ้านี่คือมันสว่างไสว
ใช่ใช่ครับก็จะมีเรื่องของแหลมพรหมเทพเราจะเห็นนะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิว
ครับ
ของ หางมังกรนะฮะ
อือฮึ
เขาเรียกว่าพญามังกรทะเล
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้นะตรงนี้นะฮะ
ที่เป็นแหลม นะฮะตรงที่
อันนี้เขาเรียกว่าพญามังกรทะเล
ด้านนู้นแหละครับ อือฮึ
นี่แหละที่เป็นสะบัดหางก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด
ครับ
ในของภูเก็ตก็ถือว่าได้นะครับ
อือฮึ
อันนี้คือแล้วไปอีกมุมหนึ่งนิดหน่อยนี่ก็เขาเรียกว่าเป็นช่องว่างของกังหันลม
อืม อืม
กังหันลมก็จะมีจุดชมวิวอีกนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะที่นักท่องเที่ยวเขาจะมาเล่นพารามอเตอร์กัน
อืม
นะฮะมาเล่นพารามอเตอร์กัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นล่องเรือ
ล่องเรือใบ
เพื่อ ล่องเรือใบเพื่อดูพระอาทิตย์ตกดินก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เหมาเรือเพื่อดู
อืม ครับ
รับดูรับชมในเรื่องของพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ
อือฮึเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างนะ
อ่า ได้ได้ได้
ระวังหน่อยนะครับ
ยาว
อ้าว ฟังเอกเล่าให้ฟังต่อนะฮะนี่เป็นภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ
ถ้าเรามานะครับ ถ้าเรามาแล้วก็เราด้านบนก็จะมีเป็นศาลพระพรหมพี่
ครับ เดี๋ยว
ศาลพระพรหมนะ
ดูหน่อย ศาลพระพรหมของ
นี่
นี่นะฮะ
ศาลพระพรหม
ครับ
ที่ทุกคนต้องมากราบไหว้
ครับ
นะครับ ถึงจุดยอดของแหลมพรหมเทพ
อืม
นะฮะ แล้วก็เดินมาอีกนิดหน่อย
อืม
เราก็จะมี เรื่องของ น่าจะเป็นอนุสาวรีย์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นจุดลานดูเรื่องของชมวิว
อืม
นะฮะ นี่ ถือว่าวันนี้คนเยอะครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก
คนเยอะนะ
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
วันเสาร์ด้วย
ใช่ครับ
วันเสาร์แล้วก็ เปิดประเทศกันนักท่องเที่ยวก็เริ่มคึกคักกันนะฮะ
นี่ ถือว่าวันนี้อากาศปลอดโปร่ง
ฝนไม่ตกมั้ย
นะครับไม่มีฝน ไม่มีฝนนะครับ
แต่ฝนไปทางอีสานนะ
ปลอดโปร่งมาก <laughs>
<laughs>
ให้ลงอีสานเยอะๆ
ครับ
จะได้ ข้าวจะได้น้ำเยอะๆ ใช่ไหมครับ
อืม อ้าวมีดนตรีเปิดหมวกด้วยนะครับ
มี
มี เพลงฝรั่งด้วยเลยครับ Hotel California นะฮะ เอา
เป็นกิจกรรม
ฟังดนตรีหน่อยครับพี่น้อง
ระหว่างรอพระอาทิตย์ตกดิน
เปิดทุกวันใช่ไหม
มีทุกวันครับ มีทุกวันครับ
อืม
แต่เราก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่า
อ้าวตอนนี้แดดไอ
อากาศจะปิดหรือจะเปิด
ตอนนี้ ไม่จ้าแล้วครับ
เราจะลุ้นพระไอ้เมฆก้อนนี้นะครับว่าจะหายไปหรือเปล่า
อือฮึ <laughs>
<laughs> แล้วเราจะได้ดูว่าพระอาทิตย์จะ ตกดินช่วงเวลากี่โมง
ครับ
ณ วันนี้วันที่ 10 กันยานะครับ